นี่เป็นการส่งสัญญาณสู่ดอกเบี้ยขาลงหรือไม่นะคะซึ่งคำตอบเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในข่าวต่อไปเพราะว่าทางด้านของเลขากนง.พูดชัดทีเดียวนะคะว่านี่ไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณสู่ดอกเบี้ยขาลงนะคะ โดยทางด้านของเลขานุการเนี่ยนะคะเขาพูดแบบนี้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูแล้วนะคะตอนนี้ยังไม่ได้เข้าสู่ตัว easing cycle หรือว่าวงจรของการผ่อนคลายแต่อย่างใดนะคะนั่นเท่ากับเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เป็นการปรับทิศนโยบายการเงินสู่ดอกเบี้ยขาลงนะคะแล้วก็บอกว่าการลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ให้น้ำหนักกับภาระหนี้ครัวเรือนเป็นหลักนะคะรวมถึงไม่ได้มีภาวะการแทรกแซงจากการเมืองแต่อย่างใดนะคะไปฟังเสียงบางช่วงตอนในการแถลงข่าวของคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะจากคุณศักภพ พันยานุกูลเลขานุการของกนง.ค่ะ
ดอกเบี้ยที่ปรับลดลงเนี่ยยังเป็นกลาง ต่อกับแนวโน้มของเศรษฐกิจและก็เงินเฟ้ออยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้ไปโซนที่เรียกว่า ไปกระตุ้นไปอะไรใช่ไหมครับก็คือถ้าพูดภาษาอังกฤษคือไม่ได้ easing cycle อ่ะพูดง่ายๆก็คือแบบว่าไม่ได้เป็นการลดแบบเป็นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนี่เป็นการแค่ ไฟเรียกเป็นเรื่องของการ recalibrate เรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับ
ซึ่งสิ่งที่คุณศักภพบอกไว้นะคะคือ recalibrate เนี่ยก็หมายถึงว่าการค่อยๆ ปรับอัตราดอกเบี้ยเท่านั้นไม่ได้จะเป็นการ kick off ขาลงลดครั้งนี้เดี๋ยวจะลดต่อไปไม่ใช่แบบนั้นนะคะแล้วก็ยังยืนยันด้วยว่าแรงกดดันทางการเมืองไม่ได้มีส่วนทำให้กนง.ตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในครั้งนี้โดยน้ำหนักที่กนง.ให้มากที่สุดในการพิจารณาก็คือเรื่องของเสถียรภาพทางการเงินหรือว่าตัว financial stability แล้วก็ความต้องการช่วยบรรเทาภาระหนี้ครัวเรือนบ้างนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตามหลักการนะคะแล้วก็ตามลักษณะของการดำเนินนโยบายการเงินนะคะจะมี3ปัจจัยที่ทางคณะกรรมการนโยบายการเงินใช้ในการพิจารณาทิศทางดอกเบี้ยนโยบายทุกครั้งอยู่แล้วนะคะปัจจัยแรกก็คือการเติบโตทางเศรษฐกิจปัจจัยที่2คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อและปัจจัยที่3ก็คือเรื่องของเสถียรภาพทางการเงินค่ะซึ่งในวันนี้นะคะทางด้านของกนง.บอกว่า2ปัจจัยแรกเนี่ยยังเป็นไปตามคาดการณ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยดังนั้นน้ำหนักรอบนี้ก็เลยไปให้ไว้เรื่องของเสถียรภาพทางการเงินนั่นก็คือปัญหาหนี้ครัวเรือนนั่นเองนะคะนอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าคณะกรรมการส่วนใหญ่เห็นนะคะว่าการปรับดอกเบี้ยครั้งนี้ยังอยู่ระดับเป็นกลางหรือว่าเป็นนิวทรัลนะคะแล้วก็ยังมีผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อในระยะต่อไปไม่ได้เป็นระดับที่ไปกระตุ้นหรือว่าไปฉุดรั้งเศรษฐกิจแต่อย่างใดนะคะส่วนประเด็นแนวโน้มของการปล่อยสินเชื่อระยะต่อไปเพราะอย่าลืมนะคะก่อนหน้านี้เราคุยกันบ่อยทีเดียวว่าสินเชื่อตึงตัวนะคะคุณศักภพคาดการณ์ว่าก็มีแนวโน้มชะลอลงนะแต่ว่ายังมีพัฒนาการอื่นๆที่ต้องพิจารณาต่อไปเช่นการเติบโตของเศรษฐกิจแต่ในบางประเภทของสินเชื่ออย่างสินเชื่อรถยนต์อาจจะไม่ได้มีสาเหตุมาจากปัจจัยเศรษฐกิจขนาดนั้นแต่ว่าเป็นผลจากการเข้ามาของรถยนต์ไฟฟ้าด้วย ส่วนเรื่องของเงินเฟ้อนะคะคุณสักภพยืนยันว่าจากอัตราเงินเฟ้อที่ต่ำในปัจจุบันแบงก์ชาติยังไม่เห็นสัญญาณของภาวะเงินฝืดยังไม่เห็นนะคะส่วนกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อจะหารือกับกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อธิบายด้วยว่ากรอบเป้าหมายเงินเฟ้อนั้นมีหน้าที่หลักก็คือการดูแลเงินเฟ้อระยะยาวรวมถึงความผันผวนของเงินเฟ้อด้วยซึ่งความผันผวนของเงินเฟ้อไทยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากฝั่งของอุปทานและปัจจัยภายนอกค่อนข้างเยอะนะคะกนง.ก็เลยมองว่ากรอบเงินเฟ้อที่ดีควรจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ให้ความสำคัญก็คือเราไม่อยากให้เงินเฟ้อสูงจนเกินไปเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นนะคะรวมทั้งคาดหวังด้วยว่าจะเห็นการส่งผ่านการลดดอกเบี้ยในอัตราที่ใกล้เคียงกับอดีตเพราะว่าทางด้านของแบงก์ชาติลดมาแล้ว 0.25% ก็หวังว่าการส่งผ่านครั้งนี้ก็จะเข้าไปสู่ระบบการเงินหรือว่าสถาบันการเงินภายใต้การกำกับดูแลอย่างน้อยประมาณ 50% นะคะของการส่งผ่านนะคะจาก 100% ที่ใส่ไปน่าจะได้สัก 50% เช่นเดียวกับในอดีตที่ผ่านมาที่มีอัตราการส่งผ่านประมาณนี้นะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ